ปุ๊กลุ๊กไมค์หวานไม่แผ่วเสิร์ฟโมเมนต์สุดฟินทริปไต้หวัน สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แพ็คกระเป๋าควงแขนกันไปเป็นคู่เติมความหวานให้ชุ่มฉ่ำในหัวใจสำหรับนางเอกสาวอย่างปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์วัชรตระกูล กับหวานใจนักแสดงหนุ่มอย่างไมค์ภัทรเดชสงวนความดี ซึ่งก่อนหน้านี้ไปเติมความหวานไกลถึงอเมริกา แต่ครั้งนี้บินลัดฟ้าไปทัวร์แบบใกล้ๆที่ประเทศไต้หวัน ก็ได้ปล่อยคลิปสุดฟิน เป็นคลิปแรกของทริปนี้ โดยเป็นช็อตขณะที่กำลังนั่งทานอาหารอย่างใจจดใจจ่อ ไม่พูดคุยอะไรกัน ทางด้านไมค์ภัทรเดชเลยแถมปล่อยภาพเซตสุดหวานมาให้ฟินกันแบบต่างต่อเนื่องเลยทีเดียว และเมื่อล่าสุดของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ทางด้านของนักแสดงสาวอย่างปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์วัชรตระกูล ก็ได้เสิร์ฟความหวานกับภาพสุดฟินที่ถ่ายคู่กับหวานใจหนุ่มอย่างไมค์ภัทรเดชขณะที่ปั่นจักรยานเที่ยวรอบทะเลสาบสุริยันจันทรา สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของไต้หวันนั่นเอง ซึ่งงานนี้ทำเอาคนเหล่าบันเทิงรวมไปถึงแฟนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ถึงความหวานของคู่นี้ที่ทำเอาทุกคนต้องอิจฉากันไปเลยทีเดียว อาทิเช่น เมกาว่าหวานแล้วไต้หวันหวานกว่าอีก โคตรน่ารักเลยค่ะ ป้าป๋าหม่ามี๊สวยหล่อ บวกกับทะเลสาบและภูเขาสีเขียวคือทุกอย่างลงตัวสุดๆ อุ๊ย ทริปนี้หวานน่ารักมากค่ะ ทะเลสาบสุริยันจันทราหวานมากมากเลย ก็ทำเอาทุกๆคนต่างพากันอิจฉาระหว่างคู่รักคู่นี้ระหว่างไมค์ภัทรเดชและปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์วัชรตระกูลกันเลยทีเดียวก็ว่าได้